ใครที่กำลังมองหาการปลูกผมปรับกรอบหน้าแบบไม่มีใครรู้เสร็จแล้วสวยทันทีแบบนี้มาลองดูกันค่ะ โดยการปลูกผมแบบ longhair fue เนี่ยนะคะ
ตอนทำเขาดูเลย
ก็คือการปลูกผมโดยวิธี fue หรือวิธีการเจาะค่ะ โดยเครื่องมือที่เห็นเนี่ยนะคะ จะเป็นเครื่องที่หมอใช้เรียกว่าเครื่อง ไทรเวอรินีค่ะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หรือเครื่องมือที่ได้รับการออกแบบพิเศษมา รวมถึงมีหัวเจาะพิเศษสำหรับการเจาะผมยาวด้วยค่ะ การทำผมยาวเนี่ย วิธี fue ก็จะทิ้งไว้เป็นแค่รูเล็กๆ แล้วเราก็ไม่ต้องโกนผมออกค่ะ หลังทำก็จะได้ผมแบบยาวเลยในทันที เห็นผลลัพธ์ทันทีค่ะ แล้วก็ตอบโจทย์ไม่ต้องพักฟื้นค่ะ เนี่ยค่ะ ผมที่เราได้ออกมาก็จะเป็นผมที่ยาวเลยนะคะ จริงๆสามารถยาวได้เท่ากับผมของคนไข้เลยค่ะ แต่โดยส่วนมากหมอก็จะนิยมตัดให้ความยาวอยู่ประมาณหนึ่งคืบค่ะ เพื่อให้เห็นถึงความแน่นทันทีหลังปลูก รวมถึงเห็นทิศทางของผมนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าหลังปลูกผมเสร็จทันทีเนี่ยเรียบเนียนไปเลยนะคะ มองเห็นทันทีเลยค่ะว่าหลังผมขึ้นเต็มจะเป็นยังไง